ถ้าเพื่อนมายืมตังค์ทำยังไง ให้มันไปเลย แต่เราต้องดูในฐานะของเราด้วย แล้วถ้าเกิดเรามีหนี้อยู่อะแจกแจงบัญชีหนี้ให้มันดูและให้มันช่วยมาช่วยเหลือเราบ้าง หรือว่าถ้าเกิดว่าเราให้เขาตามสติและกำลังและของแบบนี้ไม่ต้องไปเปิดเผยให้ใครฟังคือ สมมติเขามาขอยืมสัก500อย่างเงี้ย เรามีอยู่20 บาทเอาไปเลยนะ
ดีดี คำ แนะนำนี้ก็จะได้จารึกไว้บอกคนอื่นด้วยต่อไปเลยครับ
เอง เพราะว่ามันจะมีปัญหาในภายหลังถ้าไม่ให้ยืมอ่ะถึงแม้เขาจะบอกว่าไม่เป็นไร แต่มันก็ทีใครทีมันและบางอย่างอ่ะมันแบบว่าถ้าให้ไปแล้วว่าก็คือเอาได้ฟรีแล้วก็คือแบบยุคสมัยเนี้ยเนาะก็คือแบบให้ขาดไปเลยอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องมาปวดหัวในการทวงด้วย แบบเพื่อนยืม500อ่ะชุดเรามีแบบมากหน่อยอ่ะเนี่ยอย่าว่าอะไรเลยนะ ให้ไปเลย100นะแล้วก็แบบไม่ต้องบอกนะแล้วก็ลืมไปเลยนะว่าเราให้อ่ะเรามีเท่านี้จริงๆนะเราแบบแค่นี้นะจริงๆแล้วแบบมาเอาแบบว่าถือว่าไม่เกิดแบบไม่ได้เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะหรือว่าตอนนั้นมีอยู่แบบ เพื่อนตอนนี้มีอยู่5 บาทวะเนี่ยจริง เอาไปเถอะเนี่ยจริงๆแบบยังต้องไปซื้อของให้แม่เลยเนี่ยอะไรเนี่ยอย่างน้อยก็ให้นะอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบสิ่งที่แบบอย่างน้อยเราแสดงความแบบมีน้ำใจอะ ว่าอย่างน้อยเราก็บอกเขาด้วยความจริงใจว่าเราก็ มีเท่านี้จริงๆแต่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าให้เขายืมอย่างเงี้ยมันเสี่ยงมากเพราะว่าเงินออกจากกระเป๋าเราไปแล้วมันไม่ใช่ของเรามันเป็นของคนอื่นแล้วมันก็ต้องวัดใจอะว่าเขาจะคืนไหมหรือว่าถ้าเราให้ยืมให้เขายืมจริงๆคือว่าเขายืม500อย่างเงี้ยเราให้เขา500นั่นหมายความว่าเราทำใจตั้งแต่แรกที่เงินหลุดจากมือเราไปแล้วนะว่า เขาให้คืนก็ดีไปแต่ถ้าเขาไม่ให้คืนก็ถือว่าทำบุญอย่างนี้เลยแล้วเราจะไม่ปวดหัวว่าเรา
ตกใจเลย อ่า ใช่
กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ที่แนะนำคนอื่นได้เราเจอมาเยอะแล้วค่ะ
เจ็บเจ็บมาเยอะ
แต่ทุกอย่างคือสอนเราหมดเลยว่าเราต้องยังไงในสังคมศิลปะในการเข้าสังคมแล้วยิ่งถ้าตำราผัวตำราเมียอย่างที่เขาบอกอะตำราผัวบางแค่เนี้ยตำราเมียโอ้โหแบบเป็นหนาเป็นปึ้งเลยอะเพราะผู้หญิงคือสิ่งอัศจรรย์ของโลกที่เข้าใจยากมากขนาดภาษาไทยเนี่ยคือแปลไทยเป็นไทยแล้วต้องดูกิริยาอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าการที่อยู่ร่วมกันจะต้องปัญญาเสมอกันแบบแค่มองตาก็รู้ใจและอย่างเงี้ย แบบ ต้องจาคะเสมอกันแล้วก็ศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันเนี่ยมันคือเรื่องจริงจริงๆครับพี่แวว
ศีลศรัทธาจาคะปัญญา
ใช่และไอ้บุญวาสนามันต้องมีมาก่อนเพราะไม่งั้นมันต้องไม่เจอ มันต้องได้เจอกันใช่ไหมล่ะ
อันนี้จะพูดถึงหลักการพูดกับคนเนอะ คือว่าการพูดจะไม่เหมือนกันพูดกับ
สาธุ
คุณแม่ก็ให้พูดแบบออดอ้อนน่ารักพูดกับคุณพ่อก็ให้พูดแบบอ่อนน้อม พูดกับพี่ชายน้องชายก็พูดแบบใส่ใจ
พ่อ
พูดกับพี่สาวน้องสาวคือพูดให้เข้าใจ พูดกับเด็ก
ค่ะ
คือพูดให้แบบกระตือรือร้นให้รีบทำแล้วเนาะ พูดกับญาติก็พูดให้สนิทสนมพูดกับเพื่อนคือพูดให้สนุกสนาน
ใช่
พูดกับเจ้าหน้าที่คือพูดให้สุภาพ
อ่าฮะ
พูดกับลูกค้าก็พูดแบบจริงใจพูดกับลูก ค้าคือพูดตรงไปตรงมา พูดกับพนักงานคือ พูดแบบพึ่งพากันได้พูดกับนักการเมืองคือต้องระมัดระวังพูดกับ พระเจ้าให้สงบเสงี่ยมเจียมตนถ้าพูดกับภรรยา ไม่ต้องพูดฟังอย่างเดียว
นึกถึงตอนที่ลูกค้ามาแล้วแบบว่าเขาให้เปลี่ยน น้ำมันในตัวไดโวเนาะแล้วทีเนี้ยเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วเข้ามาไกลอย่างเงี้ยแล้วก็ตรวจเช็คดูแล้วมันแค่เปลี่ยนแค่ตรงนี้มันไม่มีอะไรที่ต้องจ่ายหรือว่าต้องทำเพิ่มเงี้ยเราก็ให้ฟรีแบบว่าทำบริการให้เขาฟรีไปเลยเป็นสองคนผัวเมีย
โอ้ยยอดเยี่ยม
แล้วพอเสร็จปุ๊บอ่ะ เขาเกิดแบบมีความโลภหรืออะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเขาบอกว่าถามว่าไอ้น้ำมันที่เราเปลี่ยนอะยี่ห้ออะไร เราก็บอกเขาไปตรงๆเลยอ่ะถ้าเราบอกยี่ห้องั้นต่อไปคุณก็ไม่ต้องมาหาเราแล้วสิคุณก็ไปซื้อเองสิเขาบอกเออเขาคิดว่าเขาเออจริงๆอย่างเงี้ยแต่เนี้ยคุณลุงเขาหนูเปลี่ยนให้ฟรีนะอันเนี้ยหนูก็เออเห็นใจคุณลุงมาไกลแล้วมันก็แค่นี้เองนะหนูก็เออทำแล้วก็เอาเป็นแบบว่าเออบุญกุศลให้พ่อหนูด้วยเพราะพ่อหนูเพิ่งตายใหม่ๆตอนนั้นนะ ค่ะเนี่ยเขาก็เออจริงๆใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปรู้ยี่ห้อรู้อะไรเขาก็ไม่มาหาเราเนี่ยเขาก็ไปหาซื้อของเขาเองใช่ไหมล่ะบางอย่างมันต้องเป็นความลับทางการค้าด้วยอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะแบบบางคนแบบเราขายถุงเท้าอย่างเงี้ยมาถามว่าไปซื้อมาจากไหนแบบบางทีแบบมารยาทเนาะแต่การที่เราจะตอบโต้เขาอะว่าแบบจะไปด่าเขาอย่างเงี้ยมันอาจจะสะใจเราแต่มันจะแบบไม่จบไม่สิ้นอะเพราะเราไม่รู้ว่าคนเราอะแบบมันต้องมาเจอกันหรือเขาคิดอะไรในใจอะใช่ไหมเราก็แค่บอกเขาดีๆว่าแบบอืม ขออนุญาตไม่บอกไม่ตอบละกันนะคะอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ถามแบบไม่มีมารยาทหรืออะไรเงี้ยแต่เราเลือกที่จะตอบได้หรือแบบบางคนก็แค่แบบยิ้มยิ้มนิ่งๆให้อย่างเงี้ยยิ้มยิ้มไปเลยไม่พูดแล้วเขาก็ แต่ไม่อะไรบางคนถามไปไหนมาไปไหนมาเงี้ยเราก็ ออกไปธุระมาค่ะจบ หลายคนหลายแบบ และอะไรนะที่เราแบบว่าไม่ค่อยอยากไปรู้อ่ะมันจะให้เรามารู้เองอ่ะแบบเราไม่ชอบไปนินทาใครหรือไม่ชอบไปรู้เรื่องใครเงี้ยเดี๋ยวจะมีคนนั้นคนนี้มาบอกเราเลยแล้วเราไปไปมาๆเรากลายเป็นกูรูเรื่องเนี้ยโดยที่แบบเราไม่เคยจะไปยุ่งอะไรเรื่องนี้เลยแต่เราอะรู้มากกว่าไอ้คนที่แบบไปหาข้อมูลไปจับกลุ่มนินทาใครอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบอะไรที่แบบตามันเหมือนงูใช่ไหมอะไรที่ปกปิดไว้มันจะพยายามคอยดูคอย แบบจ้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็แปลกนะโลกมันก็ย้อนแย้งเนาะ ยิ่งอยากจะแบบสงบสงบไม่อยากจะรับรู้เรื่องใครอะไรอย่างเงี้ย เพราะกรรมมันมีมาให้รู้มันก็มีมาให้รู้อย่างแบบที่เราแบบว่าก็ เออมันคือกรรมนะเนาะในอจินไตยอย่างเงี้ยค่ะสาธุค่ะ
ก็ดี
แต่ก็ดีมากนะกุ๊บกิ๊บก็ใช้เทคนิคในการใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้ลูกค้าแล้วก็ปรับเปลี่ยนว่าบางอย่าง ไม่น่าพูดก็เงียบๆไว้แล้วเขาจะออดอ้อนจะพูด เรียกว่าต่อว่าต่อขานท่านู้นท่านี้ได้ผลประโยชน์เพิ่มเนี้ย ถ้าคนทำธุรกิจเขาก็นิ่งๆยิ้มๆแล้วเขาก็รู้ว่านี่ไม่ให้แต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาไง ก็เป็นทางออก
ใช่โหหลายคนหลายแบบ
ง่ายๆเลย
โหเรียนรู้ไม่จบหรอกโหเรียนรู้เรื่องคนนะพี่แววก็ถึงบอกไงว่าแบบอภัสสะมันทำให้เกิดกรรมนะทำให้แบบว่าสุขทุกข์เฉยๆอย่างเงี้ยและเราอะควบคุมตัวเราได้ระดับหนึ่งแต่ว่าคนอื่นอะที่เขายังมีโลภโกรธหลงในปุถุชนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาแบบ
ใช่
ละอกุศลได้ทั้งหมดไหมไม่ แล้วสิ่งที่แบบว่าคนมุ่งกับคนเมินอ่ะเราไม่รู้เลยต่อหน้าเขาอาจจะแบบว่าถ้าเกิดคำพูดอ่ะถ้าเราพูดไม่ดีอ่ะเขาอาจจะสู้เราไม่ได้แต่แบบครั้งต่อไปอ่ะมันก็ไม่แน่ใช่ไหมว่าเวลาที่เราล้มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมาซ้ำหรืออะไรก็ได้แต่ในบางอย่างเราก็แค่แบบนิ่งๆหรือว่าแบบ แค่ไม่ไปพูดว่าเขาให้มันรุนแรงอ่ะแต่เราจะใช้ในหลักเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามากกว่าในการสอนธรรมะไปด้วยในตัวในแต่ละอย่าง ให้เขารู้เลยแบบ เมื่อวันที่ 27น่ะที่ไปหาหมอที่ทำฟันเนี่ยนะก็คือไป โอ้โหหลายเรื่องมากเลยที่เราเจอประสบการณ์ไปสั่งไข่เจียวหมูสับแล้วในป้ายเขียน30 บาทแล้วทีนี้เราก็นั่งรอแล้วก็ยิ้มยิ้มให้แม่ค้าแม่ค้าก็ยิ้มยิ้มให้เราเนาะใส่ชุดแม่ชีอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บแม่ค้าก็ไปสั่งลูกน้องอ่ะก็เจียวไข่เจียวหมูสับอะไรให้แม่ชีด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บพอเอามาเสิร์ฟแม่ค้าก็ยิ้มแล้วก็ยิ้มให้อย่างเงี้ยยิ้มอ่อนอย่างเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็แหวกดูไหนหมูสับไม่เห็นมีเราก็เดินไปบอกแม่ค้าดีๆด้วยมารยาทนะว่าเอาไหนค่ะหมูสับไม่เห็นใส่ให้แม่ชีเลยแล้วเขาก็ยิ้มบอกลืมไม่เป็นเลยเนาะเราก็เป็นคนง่ายๆ ไม่เป็นไรค่ะทานได้ทานได้ค่ะเงี้ยแล้วเราก็ทานแล้วทีเนี้ยเราก็พอเสร็จแล้วเราก็ไปหา เพื่อที่จะให้คิดตังค์บอกว่าเนี่ยข้าวไข่เจียวเท่าไหร่คะเขาบอก30เราก็หยุดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็บอก เนี่ยนะข้าวไข่เจียวตั้ง30 บาทหมูสับก็ไม่มีให้ แล้วแบบเขาก็บอกว่าเอองั้นแล้วแต่จะให้ละกันแล้วก็แบบเอองั้นก็อ่ะ25 บาทก็ได้แล้วด้วยแบบจิตสำนึกของเขาที่มันสะท้อนปึ้งไปอ่ะในความเป็นแม่ค้า เขาเราให้แบงค์ร้อยไปเขาทอนให้เรา80นั่นหมายความว่าเออเขาก็ยังมีจิตสำนึกที่ดีนะว่าเออเขาคิดเรา20 บาท เราก็ต้องพิจารณาของว่าเออมันสมควรไหมกับเงินที่เราจะจ่ายไปในทุกบาททุกสตางค์ว่าเราไม่เอาเปรียบใครและเราไม่ให้ใครมาเอาเปรียบอะในทางด้านปัญญาที่เราจะต้องสับประยุกต์อะ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์อะ เราแบบเรามาเป็นแม่ชีแล้วอะเราไม่ได้มาประกอบอาชีพแบบมีเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะต้องใช้โดยที่แบบว่าเราไม่ได้ตระหนี่นะแต่แบบมันเป็นการสอนเขาด้วยอ่ะที่แบบเขาคิดเองได้อ่ะเราก็ดีใจกับเขาด้วยอ่ะแล้วเราก็ ไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาแต่ให้เขาคิดเองอย่างเงี้ย ที่เขาเป็นแม่ค้าจริงๆเขาก็น่ารักนะแต่ด้วยความที่แบบคนเยอะด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็ใช่ไหมอยากได้เงินด้วยแต่พอเขาให้เขาคิดเองอย่างเงี้ยเขาก็เออมันสมควรแล้วล่ะ20 บาทเพราะว่าข้าวไข่เจียวเฉยๆถ้าเกิดใส่หมูสับอย่างเงี้ยมันก็30มันก็สมราคาอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันก็ สะท้อนหลายอย่างแล้วก็มีอยู่เคสหนึ่งที่ไปโรงพยาบาลเนาะแล้วทีเนี้ยเราเจ็บคอแล้วปกติอะเราจะได้ยามาแหวงแล้วก็ยาอมยาแก้ไอ แต่พอมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่แบบว่าหมอก็ช่วยก็คือไม่เอาไฟฉายส่องคอไม่พอใช่ไหมหมอต้องเป็นคนเขียนใบสั่งยาแล้วทีเนี้ยพอเราได้ใบสั่งยามาเราต้องไปวางที่ตะกร้าสีแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเภสัชก็จะ รับเอาไปแล้วก็ รอเรียกชื่อพอสักพักหนึ่งพอเรียกชื่อเราแล้วปรากฏว่าได้มาแค่ยาพาราแล้วทีเนี้ยเราก็พูดกับเภสัชไปว่าโอ้ยเจ็บคอขนาดเนี้ย โอ้ให้แค่ยาพาราเหรอคะให้แค่ยาพาราเหรอคะให้แค่ยาพาราเหรอคะแล้วเภสัชที่เขาร่ำเรียนมาเขามันเจ็บจี๊ดไหมล่ะว่าเออคนป่วยคนไข้อย่างเงี้ยเขามาหาหมออย่างเงี้ยเออน้ำเสียงเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่เป็นเภสัชได้แต่ก้มหน้าเป็นแบบคนรับใช้หมอตามที่หมอสั่งเท่านั้นที่จะ เขียนมาว่าต้องจ่ายยายังไงอย่างเงี้ยเห็นสภาพขนาดนั้นอ่ะให้แค่ยาพาราคุณเป็นเภสัชคุณร่ำเรียนมาตั้งกี่ปีเสียเงินตั้งเท่าไหร่แต่ ให้แค่ยาพาราก็เลย ทีนี้พยาบาลได้ยินพยาบาลก็บอกว่าหนูหนูเอาใบสั่งยาเนี่ยไปหาหมอแล้วให้หมออ่ะ สั่งยามาให้ใหม่ เออแล้วทีเนี้ยเราก็เลยไปหาหมอแต่เราก็คือสุภาพนะแล้วก็ไปหาคุณหมอแล้วก็คุณหมอคะช่วยจ่ายยานี้ด้วยนะคะแบบเจ็บคอหนูเคยแบบได้ยามาแว้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เออหมอก็ยินยอมเขียนใบสั่งยาให้ใหม่ แล้วเราก็ไปนั่งเอาใบอะไปใส่ตะกร้าสีแดงเหมือนเดิมแล้วก็ให้เภสัชอะจ่ายยามาให้เรา อย่างเงี้ยและเภสัชก็ แบบ มันสะท้อนอะว่าที่เขาออกมาจากโรงพยาบาลน่ะก็เพราะเขาแล้วเขามาเปิดแบบเป็นร้านเภสัชที่เป็นเอกชนเป็นของตัวเองอะ มันภูมิใจในอาชีพแล้วก็ จรรยาบรรณมากกว่าที่ไปอยู่โรงพยาบาลที่ ต้องมาฟังหมอในการที่จ่ายยาตามที่หมอเขียนเอาไว้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลไหนดีแบบหัวหน้าดีหมอดีอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความภูมิใจในการทำงาน อย่างเงี้ยค่ะ แบบคำพูดของเราอ่ะมันสะท้อน อะไรในวิชาชีพของเขา อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่ละอาชีพอ่ะต้องการการพัฒนาแล้วก็ศักยภาพที่ ดีที่สุดเนาะในแต่ละ วันที่เขาต้องการการพัฒนา แบบ ถ้าเป็นที่ประปาชุมแสงอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่า น้องเขามีอยู่คนหนึ่งที่แบบว่าเขาชื่นชมเราเพราะว่าเราใส่ใจเนี่ยกฎระเบียบ17ข้อหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราอ่านหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วมีอะไรเราสอบถามเขาอย่างเงี้ยเขาก็ชื่นชมเขาบอกว่า ไปพูดให้กับพนักงานด้วยกันฟังว่าเนี่ยหนูไม่เคยเจอใครที่แบบเป็นแบบนี้เลยนะหนูชอบมากเลยนู่นนี่นั่นแต่ด้วยความที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยที่แบบมันจะมีคนทุจริตหรืออะไรอยู่อ่ะมันไม่ชอบแล้วทีเนี้ยคนที่ซื่อสัตย์อ่ะที่เขาแบบบอกเราว่าลองไปดูมาดน้ำนะลองไปดูนู่นนี่นั่นนะว่ามันเสียมันพังอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยถ่ายคลิปวิดีโอมาด้วยนะถ่ายรูปมาด้วยนะแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ไปเอาหลักฐานมาแล้วพอหลายสัปดาห์ต่อมาเราก็เอาไปให้พนักงานคนนั้นนะดูแล้วพนักงานคนนั้นก็ดูแล้วแบบ จริงด้วยว่ะมาดน้ำมีปัญหาเขาก็อุทานมาแบบเนี้ย แล้วเสร็จปุ๊บ พอเขาไปบอกในแผนกเพื่อนด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบเพื่อนแบบที่เป็นหัวหน้าเลยแทนที่จะมาแก้ไขมาดน้ำให้เราอ่ะเขากลับแบบบอกว่าแบบเหมือนหมายหัวบอกอ๋อเฟิร์นใช่ไหม แล้วแทนที่เขาอ่ะจะแก้ไขเขากลับแก้ตัวแล้วก็ทำยังไงให้หลักฐานมันเนียนน่ะในการโกงค่าน้ำประปา เพราะเขาคิดว่าประชาชนเนี่ยก็ต้องอาศัยเขาอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ขึ้นอยู่กับการประปาส่วนภูมิภาค และทีเนี้ยจากพนักงานที่ดีๆอ่ะก็ต้องกลายพันธุ์ไปอยู่กับพวกที่ไม่ดีเพราะว่า มันเสี่ยงกับการโดนไล่ออก ในเมื่อพวกเขาโกงอ่ะและไปอยู่ในสถานที่ที่แบบว่ามีเพื่อนพนักงานด้วยกันโกงอ่ะเขาก็ต้องโน้มไปทางนั้นเพราะว่าใครจะมาจ่ายค่าเช่าบ้านให้เขา ใครจะมารับผิดชอบค่ากินค่าอยู่ให้เขาเขาก็ต้องเปลี่ยนเสียงเลยจากที่บอกว่าอันนู้นอันนี้เขาก็บิดเบือนข้อเท็จจริงเลยว่ามันอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็ เข้าใจแล้วเราก็หลังๆบอกว่าเฮ้ยแบบเธอไม่ต้องพูดแล้วคือเรื่องจริงเป็นยังไงเอาไว้ในใจแล้วกัน คือแบบ บาปกรรมมีจริงอ่ะแล้วคือใครทำยังไงยังไงกฎแห่ง